องสมเด็จพระจอมไตรศาสตร์สม,มดสัมมาสมพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าชีวิตแบ่งออกเป็นสองส่วนคือกายกับใจเพราะฉะนั้นเราทุกคนต้องเอาใจใส่ทั้งสองส่วนเด้อต้องเอาใจใส่ทั้งสองส่วนไหความหมายสั้นๆ <c oughs> ชีวิตเนี่ยมันมีสิ่งจำเป็นอยู่สี่ประการ ในชีวิตความจำเป็นเกี่ยวกับเรื่องชีวิตมีอยู่สี่ประการหนึ่งอาหารสองเครื่องนุ่งหม่มเครื่องประดับประดาร่างกาย 3. ที่อยู่ที่อาศัยและสี่ยารักษาโรคทั้งสี่ประการนี้ เป็นสิ่งจำเป็นสำหรับชีวิตทุกชีวิตทีนี้เรามาทำความเข้าใจเมื่อชีวิตมันมีอยู่สองส่วนพระพุทธเจ้าก็เลยตรัสว่าให้เราทุกคนตลอดชาวโลกนี่แหละเราให้อาหารกายอย่าลืมให้อาหารใจเห็นบ่น เราให้อาหารจะกายแล้วอิ่มหนำสำราญแล้วอย่าลืมให้อาหารใจด้วยเห็นบออาหารกายนอันนี้ชาวโลกรู้ดีเข้าใจง่ายแต่ว่าอาหารใจนี่บางคนยังไม่รู้เลยว่ามันคืออะไรแล้วเราจะให้มันอย่างไร จังจีนนะบางคนบอกเข้าใจอิรีเด้บางคนไปหาหลวงตางนิมนตนไปขึ้นเฮื่อนใหม่ก็ไลยถามว่าเบิดหลายปันใดน่อเงื่อนบางคนก็ว่าสิบล้านบางคนก็ว่ายี่สิบล้านบางคนก็ว่า 1, ล้านหนึ่งสองล้านสามล้าน หลวงตาก,ก็เลยถามจังจีนะก็เข้าใจอย่างเรื่องจิตใจนะเพราะฉะนั้นอาหารกายนี่ชาวโลกรู้ดีไม่ต้องบอกแต่อาหารใจนี่มันมีความจำเป็นมากญาติโยมทั้งหลายบแมนธรรมดาจำเป็นซ้ำใดตีถ้าขาดอาหารใจแล้ว จะไม่มีความสุขแม้แต่น้อยเลยปันัานีน่หลีเด๋เป็นอย่างจะเป็นอย่างสัน่นคือการกรลางกายขาดอาหารมันก็เป็นถูกเพราะตายอยู่แล้วขันใจขาดอาหารคักก็หันอยู่น้ำกันยากอีกต่างหากระหว่างสามีพัญญาลูกหลานญาติพี่น้องก็ยูน้ำกันด้วยความลำบากเห็นบอก เพราะฉะนั้นอาหารใจคืออะไรพุทธเจ้าตรัสไว้ปีติธรรมเน้อปีติธรรมนี่คืออาหารใจมันเป็นจังไรปีติคือความเอิบอิ่มแช่มชื่นเบิกบานสบายใจเห็นบ่ประทับใจ มันฑิตจังไนจะที่เกิดขึ้นได้อาหารใจเนี่ยต้องสร้างความดีให้ทานบ้างรักษาศีลบ้างเจริญภาวนาบ้างหรืออย่างยกตัวอย่างเจนง่ายๆห้าสส่างความดีด้่หลุดสบายใจอิ่มใจจังี่นะความอิ่มใจเนี่ยคืออาหารใจหรือลูก ตั้งอยู่ในโอวาทของพ่อของแม่พ่อแม่เราได้แต่อาหารใจเห็นบ่ลูกดีวบาจังสีสาเหล่ากบกินเบีย้ยกบกินบเลลนบลเทียวยังขยันมันเพี้ยนอยู่ในโอวาทของพ่อของแม่พ่อแม่ก็เลยมีแต่ความปลื้มใจ พอแม่ก็เลยมีความสุขเพราะมีอาหารใจเห็นบอกภรรยาจะได้อาหารใจเพราะสามีดีสามีจะได้อาหารใจเพราะภรรยาดีนอกจากเราทำดีเองแล้วคนอื่นทำดีเราก็ได้อาหารใจจังส่นะนี่ต้องเข้าใจจังี่เพราะฉะนั้นคุณงามความดีบาร,รมีธรรมทั้งมวลนั้น จึงเป็นอาหารใจอิ่มใจชื่นใจเบิกบานใจจังสิเดอถ้าผู้ใดมีอาหารกายดีแล้วอาหารใจดีแล้วก็สมบูรณ์นอกจากนั้นพอหรือยังชีวิตยังเรื่องอะไรเรื่องเครื่องประดับกายเครื่องประดับประดาร่างกายเครื่องประดับประดาร่างกายนะั้นมีอยู่สองส่วนหนึ่ง ส่วนภายนอกเสื้อผ้าอ,อาภร์เพนินจินดาทั้งหมดนี้เป็นเครื่องประดับกายภายนอกยังไม่พอยังไม่สวยแท้งามจริงคนต้องมีเครื่องประดับกายภายในด้วยกายเครื่องประดับกายภายในคืออะไร เมื่อกีนี้ญาโยมสมทานเบนเจะศีลศีลนั่นแหละเป็นเครื่องประดับกายภายในผู้ใดใครก็ตามเอาเครื่องประดับคือศีลน,นั้นเอามาประดับไว้ที่กายที่วาจางดงามตั้งแต่เกิดจนตายเห็นบ่ามีความสุขตั้งแต่เกิดจนถึงวาระสุดท้ายของชีวิตคือตาย จริงหรือไม่จริงฟังสั้นๆแต่งตัวดีขนาดไหนแต่ถ้ากำปั่นตีขุมตาก็อยู่ยังสิมันก็บงงามแมนบอแต่งตัวงามอยู่แล้วแต่ว่าลอยหนา้าลอยหลังลอยเอาของกันอยู่เรื่อยมันก็บงงามเห็นบอแต่งตัวดีขนาดไหนคันเมียหนอกใจผัวแต่งดีสมัยมันก็บงงามแมนบอ ขันผัวแต่งตัวดีๆแล้วนอจใจเมียผัวมันก็บ,บ่งามแต่งตัวดีสซมใด่กระซังขันตัวอยู่แบบแบบนี้งามบ่หยาดโยมหลองตาว่ายันเศร้าง,งามมาแล้วแมนบ่ <laughs> <laughs> นอกจากหันแต่งตัวดีดีตาแป้งแต่งตัวว่าเม่ริเกแต่ว่าป่อยอยู่แบบแบบเคยเห็นบ่ นอจะโขดพอโขดบางคนโพดปไนั่นจังีจนะมันก็บางามเหมือนกับบางคนแบบผัวกินเหล่าจังีจนะกับบ่านาจิพ่อยผัวบ่านาจิดาผัวเนี่ยนาสี่บอกมมวนๆมันก็เป็นตะแพงไมข้นผัวกินเหล่ากับพ่อพ่อเศร้าสะพ่อกะว่าหัวจังสีไม เศร้าสะพอ่อกินเหล่านะแม่บ่สมบายใจได้พ่อเศร้าสาหลูกเขากับมีไงแล้วมันจะเป็นบาปพ่อเศร้าสะพอ่อก็ว่าอยู่จังสเมียมันมก็งามไงอันนี้เราละซัดแตกแต่เราไว้มาสร้างเป็นนอกยังสินะ <laughs> หัวเบิ่องมียมันมก็บ่เป็นต่างเบิง่งเลยนัปล่อยโพดหลายเนาะ เห็นหัวหาปปับสแตกเพื่อหมายังว่าอีกอยู่โอ้ยแมนกระบงามเลยแน่ว่าเห็นบอต้องคิดไหนเห็นบอบ่แมนแต่งตัวดีเหรอพอ่อบ่แมนมันต้องมีเครื่องประดับกายภายในคือศีลอย่างศีลนะนอแต่งตัวดีขนาดไหนก็ตามเด้ออย่างบางเถ่อนอไปงานพี่เกียรติแต่งตัวโอ้ยขักไปหอดหลวงเจ้าภพาพเิ่นกระตั้ง เบียแน่ตั้งเหล่าไว้ตอนหลับแต่งตัวดีๆไปหอดไปสดเหล่ามันก็เบิดความงามคือกันนะเว้ยแมนบเป็นคนขี่เหล่าซะเห็นบ่าจังสี่เป็นตน้นเดนอ,อเพราะฉะนั้นสี่ห้าขอ้อถ้าผู้ใดนํามาปฏิิป็ประดับโอ้ยจะม่งามจะสิวาจัางใดลองตาว่าให้ยฟางอีกซะเรื่องเหล่านี้แหละ อยู่ในวงเหล่ามีพ่อออกอยู่สองคนกินเหล่าออน้ากันกินไปกินมากกินไปกินมากเราเพิ่งคุยกันมันโอ้ยตายแล้วว่าสันเมียเฮาเนี่ยเฮาเมื่อเนี่ยก็จะถือดาคักแล้เพื่อพูดนึงว่าเพราะว่ากินเมื่อแต่ละเทือนเนี่ยโอ้ยเมียเฮาดาเก่งขนาดว่าสันบางเถอกลดซะแตกเพื่อหมาอันพ่อออกพู้หนึ่งว่าบัดพ่อออกผู้หนึ่งอันว่า เมียเฮ้าบบเป็นจังสันได้ดีดีเฮ้ากินเหล่าเมื่อก็บโปะปล่อยบดานยังยังหาเขาให้เฮ้ากินเซอยอยู่เพราะว่าย่องเมียในวงเหล่าเห็นบอกแต่พระเนปล่อยอ,อยู่แบบแบบเขาเป็นนิ่งท่าอยู่วงเหล่าเฮียนบอกมันบอกงามประนั้นเพราะฉะนั้นเนอต้องเอาศีลมาเป็นเครื่องประดับเนอประดับกายภายในเด้หน่งามได้แต่เกิดจนตาย มีความสุขตราบเท่าชลาอันนี้สมได้พอพระสมมารถบราตัดไดเนอนอกจากนั้นเครื่องประดับใจต้องมีอีกผู้นะ่ะชีวิตโมเมนเล่นๆไดมีเครื่องประดับกายภายนอกภายในดีแล้ว <c oughs> อย่าลืมเครื่องประดับใจอะไรเครื่องประดับใจธรรมมาพรอาอพรแปว่าเครื่องประดับธรรมะ คือสิ่งที่สงบเย็นถ้าผู้ใดใครก็ตาม <c oughs> เอาธรรมะมาประดับไปที่ใจหลดเย็นเย็นไผเห็ดดีกะสาทุเห็นไหมไผเห็ดบ้านดีบอกบ้านดีกะแล้วจ่เธอพะน,นะ <c oughs> หนากระบบบูดเห็นบอกโบบึงหนาโบเข็งหนาโบง้อ เห็นบ่มรกงามปะนั่นอีหริมีเครื่องประดับใจฝากไว้เดอ้อถ้าผู้ใดไม่มีบ้านไม่มีเรือนฝนตกก็เดือดร้อนแดดออกก็เดือดร้อนและไม่มีที่พักผ้าใส่เขาเรียกว่าคนอานาถาเพระาะฉะนั้นมันจําเป็นพระเจ้าตรัสไว้เรื่องจําเป็นนี่เพราะฉะนั้นเมื่อผู้ใดใครก็ตามเอาใจใส่เรื่องเรือนกายติดแอร์ให้กายเย็นแล้ว อย่าลืมสร้างเรือนให้ใจอยู่ติดแอให้ใจเย็นด้วยเด้อการสั่นอยู่ในห้องแอกะกูนอนบ่หลับพันว่จะไม่กูเปิดจะไม่กูเบือ่อจะไม่กูนายไปใสมาใสบ่บอจมามันไปใส่นอนยังว่าอีกอยู่นอนในห้องแอรนั่น เห็นบอกเฮอนหลังงามๆเทวนาบูรมุญูอยู่เห็นบอก <laughs> นี่ขาดเรือนใจเป็นเช่นนั้นเพราะฉะนั้นฝากไว้อีกเดอ้อเรือนใจคืออะไรภาวนาในหลวงตามะยำอีกไดยนี่สมถะวิปัสนาภาวนาทั้งสองประการนี้คือเรือนใจสมถะคือความสงบวิปัสนาคือตัวปัญญาเห็นบอก เมื่อใจใจสงบแล้วต้องมีปัญญาด้วยพระเจ้าเผนแสดงไว้จังสิถ้าผู้ใดิตใจสงบดีแล้วแต่ขาดปัญญาก็ยังมีทุกข์อยู่เห็นบ่เพราะฉะนั้นปฏิบัติสมถะภาวนาสร้างเรือนใใจอยู่จนสงบเย็นเห็นบ่ถ้าจิตสงบเป็นสมาธิ ร่างกายเป็นพระร่างกายเป็นเนนร่างกายเป็นญาติเป,าตเป็นโยมตจจิตอยู่ในภพภูมิของพระพรมจิตสูงส่งอยู่พรมโลกเห็นบอกอันนี้ผูใ้ใดมีเลื่อนใจนะเป็นเนวหันและนอกจากนั้นผูใ้ใดเจริญวิปัสนาภาวนามันเข้าใจในความจริงทั้งโลกทุกอย่างเกิดมาในเบื้องต้นแปรปวนธรรมกลางสุดท้ายสลาย พราะฉะนั้นเรือนใจต้องสร้างให้มันอยู่ภาวนาถูกคืนถูกคืนเด้อเมืเอ่อนี่กระยำอีกกอนนอนกาบพาจะจักเถื่อบางมือกอระโบได้กาบแมนบอมมันเอาที่ถือแน่อ,นอยู่ได้นี่บางเถื่อกระกาบฟาวฟาวอยากนอนนอนก,กับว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 ับลนนอนหลดเออกาบเลยแหละพันว่าบางเถื่อบอกกาบเะยเมื่อนี่เมื่อย หัวหอดหมอนวยกมือใส่หัวจะทุกเ <c oughs> นอะเคยเห็นบอกเบิงเฮาเลยที่เห็นได้เพราะฉะนั้นเดอ้อ <c oughs> อันนี้ฝากเลือนใจเดอ้อก่อนนอนกราบพระห้าครั้งจือไว้เดอ้อหาเถื่อพุนไดเราต้องมีสรณะคือที่พึ่งห้าประการ หนึ่งพุทโธเมนาโถพทธเจ้าทุกๆพระองค์เป็น no ทีพึ่งของเราเห็นบ่มกราบน้อลงแปลงก็ได้สองทมโมเมนาโถพระธรรมแปดหมื่นสี่พันพระคำมัธถเป็นทีพึ่งของเรากราบน้อลงไปครั้งที่สามสังโฆเมนาโถพระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคทั่วประเทศไทยตลอดทั่วโลกเป็นทีพึ่งของเรากราบจังสี่เวลากราบก่อนนอนกราบลงหมอนเด้อหูมือ คุมือบนรลิกราบน้อลงไปครั้งที่สี่มารดาบิดาฝากลูกๆถูกคนไว้อีกเด้อระลึกถึงพ่อระลึกถึงแม่กราบลงครั้งที่สี่นึกไอเห็นใบหน้าแววตาของพ่อของแม่เราเพราะท่านทั้งสองเมตตาให้ชีวิตเรามาเป็นที่พึ่งของเราันนี้กราบเธอที่สี่เห็นบะ ให้ชีวิตเรามาเป็นที่พึ่งของเรากราบหน้อลงไปครั้งที่ห้าครูอุปชาอาจารย์เราเคารพนับถือพ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้ใดครูใครเป็นสอนรนส,อนสอนเราตั้แต่ปฐมมาตามลำดับเราระลึกนักถึงให้เห็นใบหน้าของท่านท่านแนะนำร่ำสอนเมตตาให้สติปัญญาเรามาเป็นที่พึ่งของเรา ถ้าผู้ใดใครก็ตามก่อนนอนกราบห้าครั้งนี่นะจิตม ouais ันจะดีดีสมบูรณ pues, ์บริบูรณ์ไปด้วยบุญเพราะไม่ใช่คนอานาถาอันนี้คือคนมีที่พึ่งอย่างดีเห็นบ่เมื่อกราบเสรียบร้อยแล้วก็นอนนอนอนหนอนอนลงไปอันนี้สร้างเรือนให้ใจอยู่นะนอนนอนอนหนอนอนหัวถึงหมอนพิกหนอพิกหนอ ได้ว่าอยู่บนนอบทสา่งเพือนใจใจอยู่จากเถื่อนอนแล้วก็คิดอยู่ฟ้าพุ่นบางเถื่อนนอืจังสั่นจังสี่กว่าสิหลับพรลมเพตายายบางเถื่อเห็นบอกขาดเลื่อนใจเนี่ยขนาดนอนอยังว่หลับอยู่เนอฝากไว้ นอนนอะนอนนอลงไปหัวถึงหมอนแล้วก็พองหนอยุบหนอยกสตีขึ้นมัดทองพองทองยุบพองหนอยุบหนอพองหนอยยบหนอพอนาเร่ไปมันจะหลับเวลาไหนสังเกตให้ดีๆเนอะสิลับเวลาใดสังเกตให้ขักๆับเป็นอย่างจังต้องเหตุจังสิเพราะพระพุทธเจ้าแสดงไว้ผู้ใดใครก็ตามทำบาปอะไรไว้ ยกตัวอย่างเช่นฆ่าไก่ตัวหนึ่งเราจะต้องถูกเขาฆ่าเราห้าร้อยชาติตัวเดียวใดแม่ใหญป่าจักตูกุ้งจักตูหอยจักน้อยกบเขียดจักตูหมดดำหมดแดงอยู่ทั้งปลายใหม่เบิดจักห้างห้างละจักตูเห็นบ่เด้อเป็นอย่างจะงให้เบิ่งจังส่ เพื่อแก้ไขปัญหาชีวิตถ้าเราไม่สามารถเอาบาปออกได้เวลาก่อนตายบาปกุ้มรุมจิตตายพระจิตพี่มีบาปมันก็ไปสู่อบายภูมินรรเปสุรกายสัจจะฉานใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ตามกฎของมันมีอยู่อย่างนี้เห็นบะเพราะฉะนั้นเนี่ยพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านจึง สอนให้พวกเราปฏิบัติสร้างเรือนให้ใจอยู่เสียสังเกตว่ามันจะหลับตอนพองหรือตอนยุบสังเกตเท่านั้นอย่าไปจ้องนะฝากห้ามจ้องถ้าจ้องเราไปผมมาโลกถ้าได้สมาธิเพราะฉะนั้นเราดูเรื่อยไปพองขึ้นดับยุบลงดับเกิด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 ดับสังเกตไปอย่างนั้นถ้าผู้ใดใครก็ตาม เห็นอาการพองกระยุบเร็วขึ้นเร็วขึ้นหลับปุ๊บลงไปก็ตามหรือแน่นเข้าแน่นเข้าตีบเข้าตีบเข้าเหมือนใจจะขาดแล้วก็แน่นหนอแน่นหนอขาดปุ๊บลงไปหลับตอนไหนจําได้เลอช้าลงช้าลงเบาเข้าเบาเข้าแล้วหลับปุ๊บลงไปจําได้ระเบิดตูมหัวใจเหมือนฟ้าผ่าลงที่หัวใจเลยวัจรุปปมาธรรมาธรรมอุปมาเมันฟ้าผ่า เกิดขึ้นในจิตในใจของผู้ใดก็ตามครั้งเดียวเท่านั้นญาติโยมทั้งหลายบาปที่เคยทํามาหลายพบหลายชาติหลายกับหลายกันแม้ปัจจุบันชาตินี้ก็ตามขาดกระเด็นครั้งเดียวด้วยอํานาจแห่งอริยมรรคเนอเพราะฉะนั้นฝาไกไว้เพราะฉะนั้นวันนี้เนาะเอาแหละมันบจบดอกเอาซามนี่เลยสก่อนเด้อมีโอกาสเนาะที่จะมาบอกวันฟังไหม เนี่เพราะฉะนั้นศึกษาธรรมในงานนี้มันจะได้ข้อคิดเราจะได้พิจารณาถึงทุกชีวิตร่างกายเป็นสมบัติของโลกไม่ใช่ของเรานะและไม่ใช่ของใครไม่มีผู้ใดใครผู้หนึ่งเอาไปด้วยไม่ได้เลยเพราะมันเป็นสมบัติโลกจจอไว้เด้อเราทุกคนมาสู่โลกมนุษย์ไม่ได้เอาอะไรมาอาแสพระสปอร์ตคือบุญ แล้วมายืมของโลกมาใช้เพราะฉะนั้นใช้สมควรแล้วมันเก่าแล้วนอเครื่องรถนี่แหละคันเก่าคะคักและครับมันแลงบาไหวเขาก็ถิ่มชนตัวเอาไหวเห็ดอีกอย่างข้าแั่งก็ขายเป็นขยะไปซะนอเศษเล็กไปซะเอาเงินใหม่มาใส่ต่อจะตีนะยาจซื้อขั้นใหม่อจะเอาขั้นใหม เหมือนกันร่างกายของคนเราทุกคนเกิดมาสู่โลกมนุษย์เหมือนกันอาศัยพัสปอรอตคือบุญดังที่กล่าวยืมของโลกมาใช้เมื่อใช้คุ้มแล้ววาระสุดท้ายวีซา่าใครวีซา่ามันหมดอายุแล้วก็กลับเท่านั้นเองฉะนั้นวันนี้หลวงตาปารพธรรมมานอ่อก็เห็นสมควรแก่โอกาสและเวลา ด้วยอนุภาพบารมีคุณบัติรัตนตรยัยคือคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์คุณงามความดีบารมีธรรมทั้งลายทั้งปวงที่พระเทรานุเทระครูบาอาจารย์ประสงค์องสามนเนรที่ได้ศึกษาเ,าเรียนภาคเพียนประพฤติปฏิบัติธรรมาได้ให้ทานรักษาศีลเจริญเมตตาภาวนามาแล้วทั้งหมดทั้งสิน้น เราทุกท่านทุกคนหลับตาลงสักนิดสำรวมจิตของเราให้มั่นคงเป็นสมาธิน้อมจิตของเราให้เข้าถึงบุญกุศลบารมีธรรมน้อมบุญกุศลบารมีธรรมทั้งมวลน,นั้นให้มาเข้าถึงจิตถึงใจของเราเมื่อใจิตใจของเราสมบูรณ์บริบูรณ์ไปด้วยบุญด้วยกุศลมันก็เกิดความเอิบอิ่ม แล้วก็แช่มชื่นเบิกบานมีความสุขแล้วเราค่อยนึกเอาบุญกุศลทั้งมวลน,นั้นจงมีแต่วความสุขความเจริญสงบร่มเย็นในธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตลอดไปจเจริญด้วยจตุรพิธพรช์ยทั้งสี่ประการคืออายุวันนะสุขะภะปฏิพานธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติขอให้โชคลาภร่ำรวยมั่งมีสีสุข ขอให้เจริญเจริญในหน้าที่การงานตลอดไปความคิดความปรารถนาใดๆที่ตั้งไว้แล้วขอความคิดความปรารถนานั้นๆจงพรันสำเร็จจงพรันสำเร็จจงพรัสนสำเร็จและไหนที่สุดขอให้รู้แจ้งแทงตลอดซึ่งอริยัจธรรมนำตนในพ้นจากความทุกข์ถึงสันติสุขกล่าวคือมคผลปิิพาน์ด้วยกัน จงทุกท่านทุกคนเธอ